เฟิร์นนะคะ3ลด1นิ้วค้างไว้เลยนะคะ5ลด2เซต0ตอบเลยค่ะ ถูกต้องใบเฟิร์นเซต0ด้วยลูก ใช่5เขียน5เลย ต่อไป2เพิ่ม2ลด3เพิ่ม5เซต0ตอบเลยค่ะ เซต0ด้วยลูกใบเฟิร์นเซต0ด้วย ใช่เซต0ก่อนตอบทุกครั้งนะคะ6เมื่อกี้ได้6ต่อไป3ลด1 2เพิ่ม2ลูกเพิ่ม2ไม่ใช่ลด2 5เพิ่ม5ค่ะ เซต0ตอบเลยค่ะเซต0ด้วยเซต0ด้วยลูก9ต่อไป2 5ลด1เพิ่ม3เซต0ตอบ9ถูกต้องค่ะเก่งมาก